วันนี้มาแอบฟังครูปุ๊กเป็น consult นะคะ ให้กับบริษัทรับสร้างบ้านที่หาดใหญ่กันเนาะ ปกติแล้วนะคะก็จะลงไปเดือนละครั้งเพื่อไปประชุมนะคะ แต่ว่าระหว่างอาทิตย์ก็จะมีการประชุมออนไลน์แบบนี้ตลอดเลย เพราะว่าครูปุ๊กดูในเรื่องของการขายการตลาดให้ดูโปรโมชั่นดูลูกค้าให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้ยอดขาย growth ขึ้นนะคะ เพราะที่กรุงเทพหัวหินเนี่ยครูปุ๊กก็ดูเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกบริษัทหนึ่งเหมือนกันที่ดูแล เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอ สิบห้า กันยาเราตัดโปรโมชั่นใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวพอประมาณสักเอ่อเดือนหน้าเราก็จะเข้าสู่โปรโมชั่นอันใหม่ก็คือเป็นที่ เอ่อสิบเดือนสิบที่เราจะไปจัดงานกันที่หาดใหญ่ อันนี้หนูจะทำเป็นแบบไหนจะแบบพูดหรือว่าจะทำเป็นแบบ
จะเป็น
คอนเทนต์
artwork ค่ะก็พูด
อ่าโอเค ทีนี้เวลาทำอ่ะ เอ่อทำ artwork นะแล้วก็พูด แล้วก็มีภาพด้วยนะ แต่เป็นไปได้แต่ถ้าเป็นไปได้ ส่งไฟล์ตัวนี้ให้พี่ตรวจด้วย พี่จะได้แก้ให้ก่อนที่คุณจะ เอาไปทำจริง เดี๋ยวเผื่อผิด ส่งไฟล์นี้มาให้พี่ตรวจเดี๋ยวพี่ตรวจให้เป็น พี ดี เอฟ มานะ อ่าเดี๋ยวพี่จะเขียนแก้ให้